Nicky FIFA Point and Coin จำหน่าย FIFA Point และ FIFA Coin ราคาถูกถูก ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมKORRAeieiนะ วันนี้ก็พูดพร่ำทำเพลงมากไม่ได้ครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วง TOTT Team of the Tournament เดี๋ยวเปิดให้ดูแวบๆ เดี๋ยวบอกว่าตัวไหนแพงบ้าง ไม่เข้าไปดูนะ เสียเวลา มีโรนัลโด ดิบาล่า บิดาโอบาเมยอง ตัวเหี้ยอะไรวะ ไออิบาครับผม หมดแล้วแค่นี้พอ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลย เพราะว่ามันเป็น Lightning Round คนมันแย่งกันเปิด ผมมีตังค์แค่200,000อะผมเปิดได้แค่2แพ็ค คือเจ๊งก็เจ๊งอะก็หมดตูดเอาง่ายๆ ซึ่งก็เจ๊งเป็นปกติครับผม มีเงินเท่าไหร่เอาไปละลายกับพวกที่นี่หมด โอ้ยเหลือมัน6แพ็คน่าจะสบาย เพราะเราเปิดแค่2แพ็ค มีแค่นี้ครับผม มีแค่นี้จริงๆ อยากเปิดเยอะกว่านี้แต่ว่าไม่มีนะครับผม โอเค แพ็คแรกครับผม 3 2 1โรนัลโดมาแน่นอน โรนัลโดมา ฮึบ100,000หายไปกับตา ไม่ walk out อีเหี้ย นาบาสพ่อมึงอ่ะ นาบาสพ่อมึงอ่ะ นาบาสเหี้ยอะไรวะ โอ้ปวดหัวเลยสัตว์ โอ้โหซ้ำกี่ตัววะเนี่ยซ้ำโคตรเยอะ เอาอย่าค้างนานดิเดี๋ยวเปิดอีกแพ็คไม่ทันในสัตว์ เอ็มได้แคนเก็บเข้าไป เฟรนี่เก็บ ทั้งหมด ที่เหลือขายครับผม โอเคอีกแพ็คหนึ่งครับผม มีตังค์แค่นี้แหละอยากเปิดเยอะกว่านี้ ดิบาร่าต้องมาแล้วนะ 3 2 1จัดไปดิบาร่ากำลังเดินมาแล้วกำลังขึ้นบขส.มา ไป บอกเอายังไงยังไง โอ้โหแสงสีฟ้า สเปน CM เตียโก้พ่อมึงตาย มันไม่แพงอ่ะ มันไม่แพงอ่ะ โอ้โหเหี้ยมันไม่แพงตัวยี่นี่มันไม่แพง เดี๋ยวดูก่อน 180,000 170,000 150,000กูให้เต็มที่อ่ะ 150,000อ๋อหัวร้อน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  ยังดีวะยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยกูพยายามคิดในแง่ดีอยู่เสมอมา ไหนตัวซ้ำมีอะไรบ้าง มีลามี่ตัวหนึ่งโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนละกันใครยังไม่กดติดตามฝากติดตามด้วยใครยังไม่กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยใครยังไม่กดติดตามเพจรบกวนกดติดตามแฟนเพจด้วยแล้วก็ฝากกด ติดตามช่อง Twitch ของผมด้วยกด follow ช่อง Twitch ของผมด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างโอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนมากครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบาย